สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอปากคาด ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สี่ ตุลาคม คณะครูกศน.อำเภอปากคาด ร่วมบรรณาธิการกระดาษคำตอบ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม กศน.อำเภอปากคาด จัดประชุมออนไลน์ คณะกรรมการสนามสอบทั้ง ห้า สนามสอบ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอปากคาด วันที่ สองถึงสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอปากคาด ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง ห้า สนามสอบ หนึ่ง สนามสอบโรงเรียนปากคาดพิทยาคม สอง สนามสอบโรงเรียนหนองยองพิทยาคม ราชมังคลาภิเษก สาม โรงเรียนบ้านนาดง สี่ โรงเรียนชุมชนสมสนุก ห้า โรงเรียนบ้านนากั้ง โดยได้รับการนิเทศจากนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ และมีการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า จากอสม.ตำบลปากคาด วันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศน.อำเภอปากคาด เข้าร่วมประชุมชี้แจงสนามสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอปากคาด ดำเนินการสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ณ สนามสอบโรงเรียนปากคาดพิทยาคม อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ ห้าถึงเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลโนนศิลา เปิดโครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำอาหารขนมเพื่อการค้า ณ บ้านโนนศิลา ตำบลโนนศิลา วันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลนากั้ง เปิดโครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำอาหารขนมเพื่อการค้า ณ บ้านหนองบัว ตำบลนากั้ง งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากคาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และรับบริจาคหนังสือ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากคาด งานภาคีเครือข่าย และงานอื่นๆวันที่ หนึ่ง ตุลาคม นายวีรพงษ์ใจบุญ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกประธานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำตำบลองค์การบริหารส่วนตำบล ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสมสนุก วันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนสรเหมืองทอง ครูอาสาสมัครเข้าร่วมประชุมเตรียมงานประเพณีออกพรรษา และงานกฐินเทศบาลตำบลปากคาด ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลปากคาด วันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศน.ตำบลทั้ง หก ตำบล เข้าร่วมประชุมโครงการนำเสนอ ผลการจัดเก็บและรับรองคุณภาพข้อมูลจปฐ ณ ห้องประชุมอบต.ทั้ง หก ตำบล วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิรพงษ์ใจบุญ ครูกศนตำบล เข้าร่วมเป็นกรรมการหน่วยรับสมัครผู้นำท้องถิ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับอปท ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสมสนุก อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศนอำเภอปากคาด นำนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีเอ็นเทค บริหารธุรกิจปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางมณีนุชวัดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอปากคาด พร้อมคณะครู เข้าร่วมงานประเพณีกฐินสามัคคีเทศบาลตำบลปากคาด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทอดถวายณวัดสว่างอารมณ์ ตำบลโนนศิลา อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ งานอบรม ประชุม สัมมนา วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางมณีนุชวัดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอปากคาด พร้อมคณะครูกศนปากคาด เข้าร่วมอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ในสถานศึกษา จังหวัดบึงกาฬ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศนอำเภอปากคาด จัดโครงการสัมมนาทางวิชาการเทียบระดับการศึกษา แบบไต่ระดับครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมกศนอำเภอปากคาด กศนอำเภอปากคาด ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ